น่าจะเป็นบอระเพ็ด
โอ้ยขมขนาดนี้เหรอ
ยิ่งเคี้ยวยิ่งขม
บอระเพ็ดคืออะไร
เฮ้ย จริงป่ะ
พี่ดุนะหนูไม่ไหวหรอก
ไหวนะ
ชอบก็จะบอกว่าชอบไปเลยจะได้ไม่ต้อง มีปัญหา จริงไหม
แล้วแต่
โอเค สวัสดีค่ะเอมี่นะคะรับบทเป็นแพมค่ะ
สวัสดีค่ะบอนนี่ค่ะรับบทเป็นดอกรักค่ะ
สวัสดีค่ะมิมรัตนาวดีค่ะรับบทเป็นนีเน่ค่ะ
สวัสดีค่ะวิวเบญญาภาค่ะรับบทเป็นโอ๊ตค่ะ
สวัสดีครับซิงหฤษครับรับบทกวีครับ
สวัสดีครับสุดยอดครับรับบทพีมครับ
สวัสดีค่ะแซมมี่ค่ะรับบทนัชชาค่ะ
อยากให้ทุกคนเลือกเลข1 ถึง 7ค่ะ
0
7
1 ถึง 7
0
3
ถึง 7
2
5
เอาอะไร
เอา6ก็ได้
3 3
2
2อยู่นี่
1อีกแล้วเหรอ เปิดโชว์ครับ
โอ้ยาวมาก
หนูว่าหนูยาว
พร้อมครับพร้อมครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะให้เริ่มจากยอดกันเลย เป็นโดนได้ค่ะ
ไอเราก็เต้นเก่งซะด้วย
ร้องเพลง
ให้ร้องเพลงฮิตใน TikTok พร้อมท่าเต้น
ไอ้ยอดมึงดู TikTok บ่อยจะตาย
คอนเทนต์ที่เสพไม่ใช่เต้นไง ขำอะไร
ฮะ เออนึกไม่ออกให้นึกตอนนี้
พี่สุด พี่สุดยอดร้อง
โอ้
มันร้องยังไง
เพราะเราเคยทำกันทั้งกองแล้ว ใช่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  ว่ะ
ได้พวกผมดู
เฮ้ยมึงเต้นกับกูแล้ว
ไม่เต้นค่ะ
ช่วยหน่อยสิ
มัน mission ของใครของมัน
พี่แซมร้องให้หน่อย
นานาโนนานานามามามา
ไงต่อวะ ยังไงน้องวิวที่ถูกต้องคือไงครับ
นี่
น้องวิวทำได้น้องวิวช่วยพี่เรา
น้องวิวจำไม่ได้เหมือนกัน
พี่ซิงค่ะ
ครับ
mission ของคุณคืออะไรคะ
mission ของผมคือ พูดชื่อนักแสดง GMMTV 20 คนภายใน 20 วิครับ
ง่ายๆพี่ซิงเขาอยู่มานานแล้วไงอยู่จนแก่ละ
เหม็นมั้ยเนี่ย โอเคครับครับ
เริ่ม
ซิงแซมมี่สุดยอด EmiBonnie ชื่ออะไรนะเรา วิว มิมแล้วก็พี่เลโอมอน นิกกี้ เจนนี่ปาหนัน โอ้โห โฟร์เจมินายคริสสิงห์ออฟกัน เตนิว ช่วยกันหน่อยสิ
พี่แจ
นเฮครับ
แต่พี่เจนนี่ไม่อยู่ไหม
อยู่
พี่เจนนี่อยู่เปล่า
เวลาไป outing อะ
อ๋อน้ำ
พ่อเข้าค่ะเจอ moment ที่กลั้นฟินไม่ไหวจะทำหน้าฮอปยังไงดีขอหน้าฮอป3หน้า
1 2 3
ว่าอันนี้จะคันแบบ
คันจมูก
อันนี้เหมือนฟันปลอมหลุดอ่ะ
หนึ่งสองสาม
อันนี้คันปาก
อีกอันหนึ่งอะไรวะ
เมื่อกี้ทำ
ให้โจทย์เป็นแบบการเล่นใหญ่แบบไม่เล่นใหญ่
โอเค
เนี่ยมาเปลี่ยนโจทย์ด้วย
ช่วย
นี่ฮอปเหมือนกันไงฮอปหน้าที่สาม
แต่งประโยคให้คู่ไหนก็ได้ในซีรีส์จากคำว่า she serve สับสับมันจะไอ้นั่น
แบบบิลกินไง
ชีเสิร์ฟไงชีเสิร์ฟทั้งปีไง
ก็ ขอให้ชีเสิร์ฟขอให้เราเสิร์ฟเรื่องนี้มันแบบว่าดีมากครบรสหลากหลายอารมณ์สับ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 เลยนะคะแล้วก็ระหว่างดูมันจะไอ้นั่น มันจะฮอป
มันจะฮอป
ฮอปทำได้ไงฮอป
ของหนูเหรอคะอยากชวนใครในตึก GMMTV มาดูซีรีส์เรื่อง Us รักของเราค่ะ
ล็อกมงอ่ะคำถามล็อกมงอ่ะ เขาก็ต้องชวนไปดูกันเองอยู่แล้วเปล่า
อันนี้คำถามล็อกมงเลยนะคะเนี่ย
ก็ล็อกมงอยู่แล้ว
7 วันตายแล้ว
หนูตอบคนอื่นได้เพราะว่าเราดูด้วยกันอยู่แล้วไง
เธอรู้ได้ไง
มีหนูอ่ะมีหนู
ก็ชวนทุกคนละกันอยากให้ทุกคนนะคะมาดูซีรีส์เรื่อง Us รักของเรานะคะมาดูพร้อมๆไปกับพวกเรานะคะมันเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
โจทย์หนูยาวมากต่อบทในตัวอย่างตามซีนให้กับคนข้างๆในเวอร์ชันแฟน
อันนี้พี่ล็อกกระดาษมาให้เขาเลยปะเนี่ย
มันเป็นบทที่เราเคยเล่นกันมาแล้วอามีมล้อเล่น บทก็คือคนข้างๆบอกว่าพี่บอกแล้วใช่ไหมอย่าไปกินเยอะอ่ะลูกอมแล้วเราก็ต้องตอบว่าก็ ชื่อคุณจุดๆชอบเวลาพี่จุดๆดุ
ล็อกมงแล้วแหละลูกเอาเลย
ชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟละมาละชีเสิร์ฟละ
5 4 3 2 1 action
พี่บอกแล้วใช่ไหมอย่าไปกินเยอะลูกอม
ก็บอนนี่ชอบเวลาพี่เอมี่ดุ
เคยเรียกแล้ววันนี้
อันนี้มือฮอปยังอ่ะ อันนี้ฮอปแล้วอ๋อ
มันจะไอ้นั่นมาก
ไม่เคยเรียกพี่เอมี่เลย
เรียกว่าอะไร
พี่มี่อะไรอย่างงี้
เขาให้เล่นบทแค่นั้นไม่ให้สวีทกันต่อ
มันเป็นบทมันเป็นบท สุดท้ายถ้าวันหนึ่งตื่นขึ้นมาอยู่ในซีรีส์เรื่อง Us รักของเราสิ่งแรกที่จะทำคืออะไร
บอกรักเลย ไม่ต้องเยินเยอะ
ถ้าวันหนึ่งตื่นขึ้นมาอยู่ในซีรีส์เรื่อง Us รักของเราสิ่งแรกที่จะทำคือจะไม่เป็นคนเงียบๆจะ คิดอะไรก็จะพูดไปเลยชอบก็จะบอกว่าชอบไปเลยจะได้ไม่ต้อง มีปัญหา จริงไหม
แล้วแต่
โอเค
หรือไม่ชอบใครก็บอกไปเลยรู้ว่าไม่ชอบ
เอ้ยเน้นใครปะวะ
ไม่นะเปล่า
ถือว่าทำภารกิจและคำถามไปได้ดีมาก
เย
ของใครง่ายสุด
ของใครมีอะไรบ้างนะ
ไม่รู้แต่ว่าอยากให้ViewMim เล่นอันนี้
ไหนลอง
เจอแล้ว
พี่ไม่ชอบอมลูกอมน้อง
ก็
คนไหนเป็นใคร
พี่อ่ะพี่ต้องเป็นพี่อ่ะต้องพี่เป็นอันนี้ป่ะหนูเป็นอันนี้
ใช่
พี่บอกแล้วใช่ไหมอย่าไปกินลูกอย่าไปกิน
เฮ้ยเราต้องพูดแล้วมองตากันด้วย
ทำไม3 2 1 action พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปกินเยอะลูกอมอ่ะ
ก็มิมชอบเวลาที่พี่ดูอ่ะ
พี่ดุนะหนูไม่ไหวหรอก
ไหวนะ
ไม่ถามให้เลยไม่ถามว่าเลยหนูไหวเหรอไม่ถาม ไม่ไหวแล้ว
คืออะไร
บายยากมาก
ความสัมพันธ์ที่อธิบายยากค่ะ
แต่ก็ตามชื่อเรื่องเนาะว่ารักของเราแต่ก็อาจจะไม่ใช่แค่เราสองคน
ใช่
เป็นเราหลายๆคน
คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากตัวดอกรักนี่แหละ
ดอกรักชอบอมลูกอม
ดอกรักชอบอมก็เลยปันผุก็คือดอกรักอ่ะออกมาใช้ชีวิตข้างนอกคนเดียวเพราะว่าครอบครัว กดดัน แล้วเราอ่ะไม่ชอบไม่อยากเป็นหมอครอบครัวอยากให้เป็นหมอเราก็เลยออกมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแล้วพอเราออกมาใช้ชีวิตคนเดียวเราก็ได้มาเจอกับพี่ๆในคาเฟ่เพราะเราทำงานพาร์ทไทม์ที่คาเฟ่ก็คือได้เจอกับ
พีม
พี่พีมแล้วก็
ณชา
แล้วก็พี่เอกใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปทำพาร์ทไทม์อีก
ครับ
ที่ไหนเอ่ย
ที่บาร์ริมหาวมาเป็นนักร้องประจำร้าน
ใช่ให้พี่โอ๊ตก็คือพี่วิวแล้วมันมีอยู่วันหนึ่ง เราปวดฟัน
เหมือนเรานิทาน
เราก็เลยต้องไปหาหมอฟัน ก็เลยได้เจอกับพี่แพม แต่พอไปไปมาๆพี่ชายเราก็เดินมาบอกว่าชอบพี่แพม ก็เลยเกิด ความรักที่วุ่นวายขึ้น
อันนี้ก็ต้องไปรอติดตามเพราะว่ายังเล่าไม่ได้จริงๆ
เป็นจุดเริ่มต้น
เป็นจุดเริ่ม
ของปมต่อไปใช่ มีหนูว่ามีทุกรสหลายรสอ้าว
พี่ว่ามีกี่รสชาติบ้างครับ
หวานก็มีขมก็มี
ขมก็มี
หวาน
เผ็ดก็มี
เปรี้ยวมีไหม
เปรี้ยวก็มีกลิ่นตัวเบา เปรี้ยวก็มีอ่ะหวานขมเปรี้ยวอะไรอีก
เค็ม
เผ็ดก็มีนะคะ
เค็มก็มีเค็มก็มี
ใครอะ
เค็มไปอยู่ที่พี่เอกไง
จะมีความ comedy หน่อยๆก็มีนะจะมีความแบบดราม่าความโรแมนติก มีทุกอย่างที่ทุกคนอยากเห็นค่ะ รสชาติอะไร
โอ้ถ้าให้พี่แพมเป็นขมเลยขอให้พี่แพมเป็นขมปีเลยรู้สึกว่าแบบตัวละครพี่แพมนี่ขมที่สุดในชีวิตและรู้สึกว่าเขาแบบมีเบื้องลึกเบื้องหลังมีปมมีอดีตเยอะมากที่เขาต้องแบบแบกไว้ตลอดทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าไม่ขมกับคนอื่นด้วยขมกับตัวเขาเองด้วย ให้เป็นรสชาติขมแล้วกันแต่จะขมยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามดูในซีรีส์
ถ้าเป็นอะไรดี หวานแล้วกัน
หวานมาก
หวานเพราะว่าดอกรักเป็นคนหวานหวานค่ะ เป็นแบบว่าคนที่เดินมาแล้วโลกสดใส เป็นคน positive เป็นคนมองโลกในแง่ดี แล้วก็แบบคอย support ให้กำลังใจทุกๆคน
หวานกว่าแตงโมไหมคะ
หวานกับแตงโม
ของหนูเหรอคะ ของหนูก็อาจจะเป็นฝาดค่ะ เพราะว่าก็มีมันแบบเหมือนมันเป็นกึ่งกลางมากกว่าค่ะ อาจจะมีความเปรี้ยว ความฝาดนี่คือมันแบบมันหลายรสชาติรวมกันเนี่ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะกับตัวนี้นี่มากกว่า
คือเหลือรสอะไรอ่ะ หนูว่านะ โอ๊ตคือผงชูรส
เฮ้ย
นัวเหรอ นัว คือความนัวเหรอ
คือความนัวหมายถึงว่าผงชูรสมันจะต้องไปอยู่ในทุกคนใช่ไหมคะ
ไม่กินผงชูรส
อุ้ย
เราเล่น
ใส่ไปหน่อยหนู
หรือว่าเปรี้ยว
ใช่
เปรี้ยวหรือเปล่า
คือโอ๊ตจะแทบจะแบบไปอยู่ในรสชาติของทุกคนเลย เหมือนว่าโอ๊ตจะเป็นคนรู้เรื่องราวของทุกคนเลย
เป็นเครื่องปรุงไปซะแล้ว
โอ๊ตไปทำให้คนอื่นนัวค่ะหมายถึงรสชาตินะไม่ใช่เลย
รสเหมือนน้ำปลาหวานค่ะ
เค็มๆหวาน
มันแต่ว่าถ้าเอามะม่วงมาจิ้มก็จะลงตัวอะไรประมาณนั้น
แล้วมีมะม่วงมาจิ้มปะ
ไม่มี
ตามหาอยู่ไง
ตามหาอยู่
ตามหาอยู่ตามหาอยู่
เปรี้ยวอยู่
อ่ะ
ของผมน่าจะเป็นบอระเพ็ด
โอ้ยขมขนาดนี้เหรอ
ยิ่งเคี้ยวยิ่งขม
บอระเพ็ดคืออะไร
เฮ้ยจริงป่ะ
ทุกคนช่วยผมด้วย พวกเขากำลังบูลลี่ว่าผมแบบว่าเราอายุต่างกันแค่ปีเดียวเองนะ
รู้ว่าบอระเพ็ดขมแต่ว่าไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง
เหมือนวาซาบิ
ต้นหงิกๆ
เหมือนวาซาบิเหมือนวาซาบิคล้าย
บอระเพ็ดยิ่งเคี้ยวยิ่งขมครับ
ๆของผมเหรอ เป็นรสชาติต้มซุปอะ
ต้มซุป
แกงจืดก็มีความหวานนิดๆจืด
จืดเหรอ แกงจืดเหรอ
ผมว่า
แกงจืดกินไปแล้ว
เป็นในนี้ดีกว่าเป็นน้ำซุปที่ต้องอยู่ในทุกเมนู
เป็นน้ำซุปที่แบบ
ซุปกระดูกไหม
เหมือนจะไม่มีรสชาติแต่ก็เป็นทุกอย่างที่พูดมาเลยแล้วกัน คือทุกคนพยายามใส่ทุกอย่างลงมาในหม้อ
เป็นอะไรก็ได้
แต่สุดท้ายอร่อย
แต่สุดท้ายอร่อย
ตัวมี่เป็นนักศึกษาทันตแพทย์ ก็คือแบบยังไม่ได้ถึงขั้น
ของผมเป็นแบบว่า
เป็นคุณหมอ
ลงลึกแล้วลงลึกแล้ว
อันนี้คือลงแบบลึกแล้วอันนี้แบบเป็นนักศึกษาอยู่ แต่ว่าตัวแพมอะเขาจะมีความแบบมีความมีมุมอ่อนหวานอ่อนโยนอะไรเงี้ยซึ่งตัวหนูไม่มี ก็เลยจะต่างกับตัวมี่นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
หมอปอดครับ ใช่
หมอลำ
ดึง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 อย่างเงี้ย
แล้วลำ
ก็ส่งมา
ลำก็แข็งเลย
นี่เสียลุกหมออย่างงี้ใช้ไม่ได้ พี่หมอเราบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ก
หมอผีไป
หมอตำแย
เนี่ยคือผมอะจะให้แบบอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะเด็ก ๆ มันก็ชอบมากวน
เราเลือกได้ที่เราจะไม่ ไปสนใจ
ก็พอจะรู้ตัวอยู่ว่าจริง ๆ ก็เหมือนจะเป็นเด็ก ๆ กันทุกคนแล้วตอนนี้ เราห่างกันแค่ปีเดียวแล้วทำฟอร์มไม่ต้องเรียก
นี่
ใช่ บาร์ชื่อว่าริมเฮาส์ค่ะ ก็เป็นเจ้าของบาร์ที่จะคอยสังเกตลูกค้าหลาย ๆ คนที่เข้ามา แล้วก็จะเป็นคน
entertain
เออเป็นคนชงค็อกเทล เป็นคนเข้าไปพูดคุย เล่นยากมาก
หล่อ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 
เวลาเล่นยากนี่ต้องไปทำการบ้านเพิ่มด้วยดิฮะ
ใช่
แล้วไปทำ
วิธีไปทำการบ้านก็เราก็ลงสถานที่จริง
เป็นยังไงเป็นยังไงอ่ะเล่า
มันยังไงมันยังไง
เราทุ่มเทกับ ซีรีส์เรื่องนี้ไงเราทำเพื่อพี่ฝนนะเราก็ลงสถานที่ไปดูพื้นที่จริงเลย
เป็นการ research หาข้อมูล
ใช่ อันนี้หนูพูดจริงๆนะเนี่ย คือตอนเวิร์กช็อปใช่ปะเขาจะบอกว่าหนูดูเด็กเกินเหมือนในเรื่องมันต้องอายุโตใช่ไหมคะ แล้วหนูก็เป็นคนไม่เคยจีบคนอื่นก่อนด้วย
เพราะว่าสวย
ก็เลยต้องลงพื้นที่
หยอกหยอกหยอก
ก็เลยต้องลงพื้นที่
จริงเลย ทุ่มเทสุด
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
แล้วบาริต้าคะได้ไปเรียนรู้อะไรทำกาแฟอะไรแบบ
ๆนี่ก็คือเรียนก็คือเจ้าของร้านก็คือสอนหน้างานเลย ใช่แล้วก็ต้องทำตามวิธีทั้งหมดที่เขาแบบเรียงลำดับจนถึงแบบแต่งหน้ากาแฟเลยค่ะ
แล้วมีนะคะเราได้มีอาชีพอะไรในเรื่องไหมหรือเราแบบอาศัย
เป็นคนสวยเลย
นี่เขาเป็นคนสวยไปวันๆเป็นคุณหนู เป็นคุณหนูสวยไป
ไปวันๆค่ะ
วัน
ไม่มีอาชีพอะไรเลยค่ะ
มันลูกคุณหนูไง
เสิร์ฟมือคุณหนู
คือไม่ต้องทำงานก็ไม่ต้องก็รวยแล้วอะ
เธอมันรวยอยู่แล้วไง
เสร็จเลยอะ
แล้วเนเน่เป็นคนที่อายุที่สุดในเรื่องนี้
ใช่ แต่ว่าเด็กที่สุดในเรื่องเอ้ยแต่ว่าเด็กที่สุดในชีวิตจริงนะ
ต้องเล่นเป็นน้องเนเน่ หมายถึงแบบไม่ได้เป็นพี่น้องกันจริงๆ แต่ว่าแบบ
ต้องอายุน้อยกว่า
ต้องคุยกับเขา
ในเรื่อง
คือการเรียกคนอายุเยอะกว่าว่าน้องอะยากเลยนะหนูเรียกพี่แซมมันมีซีนหนึ่งหนูต้องเรียกพี่แซมมี่เป็นน้องอะแล้วมิมเล่นได้ไงวะหนูแทบจะพุ่งแบบ
อันนี้ก็เล่นห่างจากอายุตัวเองเกือบ10 ปีเหมือนกันค่ะ อันนี้ค่อนข้างท้าทายเหมือนกัน
ใช่แต่มิมก็เล่นเก่งค่ะแบบว่า คือตัวจริงกับ character เวลาเขาเข้าบทอ่ะเขาจะเป็นอีกคนไปเลยอ่ะแต่ว่าแบบเราก็ว้าวอ่ะใช่เขาก็ดูโตไปเลย
อ่ะซีนที่เข้ากับน้อง
จริงเลย สองคนนี้
ผมอาจจะแยกจากคาเฟ่จะไม่ค่อยได้ไปคาเฟ่เท่าไหร่ก็จะแบบมีแวะๆไปเวียนๆบ้างส่วนมากก็จะเข้ากับบอนนี่กับเอมี่หลักๆแล้วเวลาจะเป็นแบบว่าการถ่ายโลเดียวกับเอมี่กับบอนนี่เนี่ยก็จะมีแค่3คนซึ่งผมก็จะเป็นผู้ชายคนเดียวที่ไม่ค่อยเข้าใจการคุยหรือภาษาเขาเท่าไหร่ <laughs> เขาจะมีความงุ้งงิ้งของเขาไงด้วยความที่ว่าเป็นเด็กผู้หญิง2คนแล้วเราก็แบบว่าปกติเวลาเราถ่ายละครหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบแก๊งผู้ชายเยอะๆอันนี้เป็นเรื่องแรกที่แบบว่าโอ้โห ผู้หญิงแบบว่า เยอะมากแล้วก็กลายเป็นแบบเราเป็นผู้ชายคนเดียวแล้วก็ต้องไปนั่งฟังเขาคุยว่าเขาเป็นยังไงบางทีกินข้าวอย่างเงี้ยผมยังต้องไปนั่งกินข้าวคนเดียวเลยพี่คิดดู
เฮ้ยเหงาขนาดนั้นเลยเหรออันนี้ความเป็นอันนี้น้อยใจปะเนี่ย
ใช่ปะ จริง คือแบบว่าบางทีผมต้องแบบว่า เอามากัดฟัน เดี๋ยวกินข้าวอีกสักแบบ10 นาที20 นาทีเดี๋ยวเอาเข้าฉากเดี๋ยวก็จะเจอกันละ
ถ้าน้องเขาไม่กินเขาก็เลือกจะไม่กินพร้อมกันนะคะ
เขาว่าแอบไปกินกันเองหมายถึงว่าแอบไปกินข้าวกันเอง
ฮะ
แอบไปกินข้าวกันเอง
ไอ้นี่คุยกันไม่รู้เรื่องคนละเจนหรือเปล่า
เขาว่าชอบบูลลี่ผม
หนู Gen Z นะคะ
หนูก็ Gen Z ค่ะ ใช่ฉัน40แต่เขาก็จะมีความแบบว่า ไปไหนไปด้วยกันแต่ผมว่าชอบอย่างหนึ่งของเอมี่กับบอนนี่ เวลาคนไหนคนหนึ่งที่รู้สึกว่าดาวหรือว่าใช้พลังงานเยอะอีกคนหนึ่งจะเข้าไปชาร์จทันทีหมายความว่าเขาจะรู้กันเองว่าโอเคฝั่งนี้ต้องการพลังงานบวกนะคนหนึ่งก็จะเข้ามา เพื่อแบบเติมตรงนั้นให้ดี
แล้วถ้าอีกคนหนึ่งต้องการพลังงานลบล่ะ
ก็อาจจะไปเดินมาหาผม
คนเล็กเข้า
ต้องการอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> วิวจะมีประโยคเด็ดหนึ่งประโยคเร็วๆเนี่ยจะได้กลับแล้วจะได้กลับแล้ว จะได้กลับแล้วจะได้กลับแล้วจะได้กลับแล้ว
ต่อไปซีนไหนซีนนี้ปะ
จะได้ จะได้กลับแล้วจะได้กลับแล้วแต่ว่าเบรกมีอยู่10ซีนนะเพิ่งอยู่ซีน2จะได้กลับแล้วจะได้กลับแล้ว
คือกำลังใจในการทำงานก็คือได้กลับบ้าน
เราเลยต้องตั้งใจมากไง
แต่ทำได้ดี
ใช่
ก็บางทีแบบว่าคนอื่นแบบว่าคัดเลิกกองงี้ใช่ป่ะคนอื่นผมกำลังจะแบบเดินไปไม่ใช่กำลังเปลี่ยนชุดนะกำลังเดินไป costume อะวิวคือเจอกันพี่
สวัสดีพี่กับ หายตัว
ก็ฝากติดตามซีรีส์ Us รักของเราได้นะคะทุกวันเสาร์ค่ะเวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM25 ค่ะและรับชม
รับชมยังไง
รับชมพร้อมกัน
รับชมพร้อมกันทั่วโลกนะคะที่ YouTube GMMTV Official ค่ะ
และอย่าลืมแฮชแท็ก
แฮชแท็กครับ Us the Series ครับถ้าเกิดสมมุติว่าใครดู EP ไหนก็ติด แฮชแท็ก EP 1 EP 2 อะไรตามไปด้วยพวกเราจะเข้าไปดูกันตลอด
ครับผม
เขาจะมีคำพูดคำจาอะไรของเขาแบบรู้เลยกระเทยเลี้ยง เขามีอย่างนี้เขามี moment
จริงป่ะแม่
จริงๆแล้วเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาจะแบบว่าดูแล support
เราจะคุยแต่เรื่องไร้สาระค่ะ
เรา
คู่หนูไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ส่วนมากของหนูจะเป็นแต่แบบ
ไปเรื่อย
หยอดเอ้ยพูดได้ปะเนี่ย <laughs> หนูอาจจะเข้าไปแต่แบบ แค่แบบ
ไปต้อไปต้อ
เออไปต้อไปต้อไปแตะไปแบบ take care ตามภาษาเจ้าของร้าน take care ทุกคน
เห็นกินข้าวก็มีคนนั่งเฝ้านะ
อืม